แต่ว่าข่าวร้ายก็มีในวงการแบดมินตันนะครับเมื่อวานนี้นะครับสราลี ทุ่งทองคำได้ประกาศแขวนแร็กเก็ตเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากได้รับบาดเจ็บนะครับระหว่างการแข่งขันประเภทคู่ผสมกับสุดเขตประภากมลครับทำให้ส้มสราลี ทุ่งทองคำครับวัย สามสิบเจ็ด ปีนั้นต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันแล้วก็ล่าสุดนั้นได้ประกาศแขวนแร็กเก็ตเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าหลังจากเข้าพบแพทย์แล้วก็ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ครับพบว่าเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายขาดแล้วก็กระดูกอ่อนใต้ลูกสะบ้าแตกด้วยต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็รักษาฟื้นฟูให้กลับมาสมบูรณ์ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามถึงหก เดือนถือว่าปิดฉากในการลุ้นไปแข่งขันโอลิมปิกเกมเป็นครั้งสุดท้ายที่บราซิลพร้อมกับประกาศแขวนแร็กเก็ตอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขณะที่คุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันนั้นก็ได้เปิดเผยว่าพร้อมจะนำสราลีนั้นมาเป็นทีมงานผู้ฝึกสอนของสมาคมเพราะว่าเป็นคนที่มีความสามารถมีประสบการณ์สูงแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักกีฬาในรุ่นต่อไปครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่สร้างความยิ่งใหญ่แล้วก็ผลงานในคู่ผสมจับคู่กับสุเกตประภากมลมาอย่างยาวนานนะครับกับคู่ของส้มแล้วก็เต่านะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นอนาคตอีกก้าวต่อไปในการมาเป็นสตาฟโค้ชให้กับนักตบลูกขนไก่ของทีมชาติไทยครับก็อวยพรให้หายวันหายคืนนะครับสราลี ทุ่งทองคำ